ทุกคนลองเดาดูซิพื้นที่กว้างขนาดนี้มันคือที่ไหน เฉลย มันคือบ้านเดี่ยวที่โครงการ Trendy Tara ร่มเกล้า หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวแปลงมุมที่ดินเยอะมาก ราคา เจ็ด ล้านต้นๆเท่านั้น และที่พิเศษคือทำเลดีมาก ใกล้สวน ใกล้คลับเฮาส์เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงเลย นี่เป็นแบบบ้าน comfy สไตล์นอร์ดิก เน้น clean clean สบายตาแต่ฟังก์ชันครบครัน ได้ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถ สอง คัน พร้อมพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร ภายในบ้านแบ่งฟังก์ชันเป็นสัดส่วนชัดเจน นี่คือโซนห้องนั่งเล่นที่ทั้งกว้างโปร่งแสงธรรมชาติส่องถึง ตรงนี้คือมุมทานข้าววางโต๊ะใหญ่ ๆ ได้เลย ส่วนครัวไทยเป็นแบบปิด และชั้นล่างมีห้องนอน หนึ่ง ห้องวางเตียง ห้า ฟุตได้สบาย ขึ้นชั้นบนจะเจอกับ master bedroom กว้างมาก มีโซน walk-in closet และมีห้องน้ำในตัวสะดวกสุดๆ ส่วนห้องนอน สอง สาม ก็กว้างไม่แพ้กันอยู่สบายแน่นอน ไฮไลท์อีกอย่างคือพื้นที่รอบบ้านที่ดินเยอะมาก อยากทำสวนหรือมุมนั่งเล่นชิลๆก็ทำได้หมด และที่พิเศษสุดๆ จองวันนี้รับโปรเต็มหลังสูงสุด สอง ล้านบาท ถ้าชอบบ้านเดี่ยวที่ดินเยอะและได้ความเป็นส่วนตัวที่ Trendy Tara ร่มเกล้าคือคำตอบที่คุณตามหาเลยค่ะ